ข้าวโพดกับ หัวหอมด้วยป่ะ เมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับผม โอ้ยข้าวโพดไม่แตกนะท่านผู้ชมโอ้ยนั่งดูกันเพลินๆเล่นไปเล่นมาโอ้ยระดับ super mega ครับผม สองพันแปดร้อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมในตัวตึงสล็อตเนาะวันนี้ผมมากับเกม Ground Dog Harvest นะครับผมหรือ การเก็บเกี่ยว กาวด็อกนะครับผมเนื้อผมเรียกส่วนตัวว่าตุ่นนะครับผม ไปครับเรามาลองเล่นกันดูนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมเล่นสารภาพตามตรงเคยเล่นไปแค่ครั้งเดียวนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า หน้าปกมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เลยนะท่านผู้ชม เอาจริงๆก็ไม่เกี่ยวกันหรอกอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเองนะครับผมโอ้ยแต่ bet เขา bet ทีละสองบาทกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมสองบาทสี่บาทหรือเปล่า สี่บาทนะท่านผู้ชมนะสี่บาทกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมแต่ว่า จะเรียกว่าอะไรช่องสล็อตเขานะท่านผู้ชมช่องช่องสล็อตเขาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเออเท่ากับว่า อัตราการแตกของเราเนาะก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะท่านผู้ชมมาเลยยี่สิบสองบาทสวยเออวายวายมาคูณสอง อีกหนึ่งตัวโอ้โหยังนะครับผมอ่าขยับไป สวยคูณสามนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะเออวายสามตัวนะท่านผู้ชมนะเท่ากับว่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะก็จะเข้า free spin หรือเปล่านะครับผมเออน่าจะใช่นะคูณห้านะครับผมอ่าแต่อันนี้เขาไม่ได้ใช้ scatter นะท่านผู้ชมเขาใช้เป็น Y นะครับผมแปดครั้งหมุนฟรีเริ่มที่คูณห้านะท่านผู้ชมเริ่มที่คูณห้ากันไปนะครับผมอุ้ยมาหนึ่งร้อยสวยเฮ้ยแตกดีอยู่นะท่านผู้ชมนานๆเล่นทีก็ถือว่าได้เรื่องอยู่นะมาแล้วหนึ่งร้อยสวยสี่สิบคูณหกอุ้ยสองร้อยสี่สิบ แตกไหมโอ้โหยังไม่แตกนะไปครับอยู่ที่คูณเจ็ดเออมาแปดสิบสี่บาท เออสวยเก้าสิบหก โอ้โหไม่แตกนะครับผมไม่แตกนะไปกันต่อนะวายเขาจะขยับไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะหนึ่งครั้งนะครับผมหรือว่าที่แตกนะครับผมหนึ่งครั้งที่ปั่นหรือหนึ่งครั้งที่แตกนะครับผมวายเขาก็จะขยับไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเออแบบนั้นแหละสวยเออตัวไหนแตกตัวนั้นขยับนะครับผมไปครับ เดินหน้ากันต่อโอ้โห มาครับผมก้อนโตเอ้ยยืนอ้าปากเลยนะท่านผู้ชมนะตัวอะไรยืนอ้าปากอยู่นะครับผมระดับก้อนโตนะหกร้อยหกสิบสี่บาทนะครับผมยังธรรมดากันอยู่นะหกร้อยนะโอ้โหหกร้อยยังธรรมดาอีกเหรอสำหรับผมนี่ไม่ใช่น้อยนะนะท่านผู้ชมนะโอ้โหสวยตัวไหนแตกตัวนั้นขยับนะ อือหือจบนะครับผมจบกันไปนะมาอีกโอ้โหระดับเมกะนะเจ็ดร้อยแปดสิบหกบาทนะครับผมเจ็ดร้อยแปดสิบหกบาทนะไปครับไปกันต่อนะ อือหือครั้งสุดท้าย โอ้โหวายสามตัวไม่แตกเฉยเลยท่านผู้ชมแปดครั้งนะครับผมแปดครั้งอุ้ยเราได้ไป สองพัน กว่าเลยนะท่านผู้ชม สองพัน กับอีกเจ็ดสิบแปดบาทนะครับผมอืมได้อยู่นะได้อยู่ไปกันต่อนะเหลืออีกห้าครั้งนะครับผมไปครับ มาครับอีกหนึ่งตัวมาไหม ยังไม่มานะไปกันต่อฟืบไป ไป ไปฮึบฮึบฮึบโอ้โหยังครับวายแตกมาสวยขยับไป มาไหมวายอีกหนึ่งตัวอือหือวายอีกหนึ่งตัวเข้า free spin นะ สามช่องหนึ่งสองสามโอ้โหยังไม่มาตรงกลางแตกมาสวยโอ้โหขยับไปซะเหมือนกันติดกันเลยนะท่านผู้ชม อืมข้าวโพดสวยไปกันที่คูณเจ็ดนะครับผมอืมอันนี้อาจจะลุ้นนะได้ลุ้นนะมาไหมโอ้โหยังไม่มา อุ้ยตานี้แตกเยอะอยู่นะท่านผู้ชมมากันเรื่อยๆเลยนะเดินกันยาวๆนะ เออข้าวโพดมาคูณแปดคูณเก้าแล้วนะครับผมไปกันที่คูณเก้าแล้วนะเอออะไรอันนี้พริกแดงเนาะท่านผู้ชม ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรน่าจะประมาณนั้นแหละเนาะท่านผู้ชมไปครับขยับมา อุ้ยไปที่คูณสิบเอ็ดแล้วนะท่านผู้ชมแป๊บเดียวคูณสิบเอ็ดแล้วนะเออเอาเงินแตกมาร้อยสามสิบสอง ฮึบฮึบนี่เป็นไงยังมาอีกร้อยเก้าสิบสอง ช่องเยอะเราก็มีโอกาสแตกเยอะนะครับผมแล้วก็วายเขาก็ขยับไปเรื่อยๆด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่อันนี้แครอทมาแน่ผมว่าเออแบบนั้นแหละโอ้โหแปดร้อย มาครับมาอีกไหม เออข้าวโพดมันฝรั่งเอ้ยข้าวโพดกับ หัวหอมหรือเปล่า เมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับผม โอ้ยข้าวโพดไม่แตกนะท่านผู้ชมโอ้ยนั่งดูกันเพลินๆเล่นไปเล่นมาโอ้ยระดับ super mega ครับผม สองพันแปดร้อยสามสิบ ท่านผู้ชมโอ้ยได้เรื่องกันเลยทีเดียวนะถือว่าเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะโอ้ย ไปครับไปครับเดินกันยาวๆโอ้โหแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับผมหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะเออก็ไปกันพอหอมปากหอมคอเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปหน้านะครับผมก็ ว่าจะมาทำแบบ เล่นเบ็ดหนักๆกันดีกว่านะท่านผู้ชมผมว่ามันก็แตกดีพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมนะแต่มันอืมเบ็ดละสี่บาทกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมค่อนข้างหนักอยู่นะครับผมค่อนข้างหนักอยู่นะก็ ก็ต้องแลกมาด้วย การที่ได้ช่องสล็อตเยอะนะครับผมช่องสล็อตเยอะแล้วก็ วาย เขาก็มีเรื่อยๆนะครับผมมีเรื่อยๆนะมีทุกตานะครับผมเท่ากับว่าโอกาสแตกเราก็เยอะกว่านะครับผมคุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะครับผมรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะครับผม <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะครับผมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนายตัวตึงสล็อตก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ